สวัสดีครับมาติดตามหุ้นไทยเที่ยงนะครับ นะครับ คนที่เข้ามาชมนะครับก็ฝากด้วยนะครับ นะครับ ฝากนะครับอย่ากดข้ามนะครับ ถ้ากดข้ามแล้วไม่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องนะครับมันก็จะทำให้ให้ให้การติดตามมันคลาดเคลื่อนนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ สำหรับ ไทยเช้านะครับ ผลของเอ่อของไทยเที่ยงนะครับผลเมื่อวานมันออกหกสองเจ็ด สามหนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ สรุปแล้วนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ย จะมา หนึ่งตัวนะครับเด่นทีนี้มาจับคู่ให้กัน ให้ดูนะครับ ก็ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หลักแปดก็จะได้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง สองแปด นะครับ หลักเก้าก็จะได้ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เก้าเจ็ด แปดแปด เก้าแปด นะครับ นะครับ ชี้ชัดๆเลยนะครับ นะครับ สำหรับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ แบบจะจะชัดเจนนะครับ นะครับ คัดพิเศษให้นะครับ ชุดนี้คือชุด กันไว้ครับ นะครับชุดกันนะครับ สำหรับหุ้นไทยเที่ยงนะครับพี่นา ดูตามนี้นะครับ นะครับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามตัวนี้ หลุด จะมา บน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ตามนี้นะครับ นะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยง นะครับพิจารณาดูได้ตามนี้นะครับ หุ้นไทยเที่ยง นะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับท่านสมาชิกที่เข้ามาชมแล้วนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากเชียร์แชร์แบ่งปันนะครับ กดติดตามนะครับ นะครับ ด้วยการคัดลอกลิงก์นะครับแชร์ผ่านช่องทาง ไลน์ ช่องทาง Facebook ช่องทาง Messenger นะครับหรือ ทางอื่นใดก็ ก็ฝากแนะนำแบ่งปันกันไปนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับถ้ากดติดตามแล้วถ้าเกิดมัน ทำให้เกิดก่อความรำคาญนะครับก็ไม่ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่ก็ขอให้กดติดตามนะครับก็ มันก็จะได้ เวลาค้นหามันจะค้นหาง่ายนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วนะครับ นะครับก็ ฝากด้วยนะครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ต่อจาก ไทยเช้านะครับไทยเที่ยงก็คือ เน้นแบบชัดเจนนะครับ นะครับ เน้นแบบชัดๆนะครับ สรุปแล้วก็คือ ไทยเที่ยงที่วางมาเนี้ยเด่นสามตัวเนี้ยยังไม่มีพลาดนะครับ ยังไม่มีพลาดกันนะครับตั้งแต่สถิติย้อนหลังมาก็ยังไม่พลาดนะครับสำหรับ รูดสามตัวนะครับรูดเจ็ดรูดแปดรูดเก้านะครับ แทงสิบเก้าประตูนะครับ เล่นสิบเก้าประตูเจ็ด แปด เก้าบนเนี้ยมันก็คือยังไม่ผิดพลาดนะครับยังไม่พลาดนะครับมันก็ยังมา ให้ ท่านยังได้ชมกันอยู่นะครับยังไม่ผิดพลาดนะครับ ก็ก็ฝากสมาชิกนะครับที่เข้ามาชมแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเชียร์แชร์แบ่งปันกันไปนะครับขอบคุณอีกครั้งท่านสมาชิกที่เข้ามาชมนะครับก็ขอ ให้ ชมด้วย ความ สุขความเพลิดเพลินใจนะครับดูแล้วไตร่ตรองก่อนนำไปใช้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความ โชคดีนะครับร่ำรวยตลอดไปปัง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 ขอบคุณครับสวัสดีครับ